ศึกวินต้น TikTok ทุกคนมารับคำสั่ง
ขับวินมากี่ปี
ประมาณ6 ปีตอนเนี้ย กำลังจะมานะ
ครับ
คนต้องรีบไปทำคือตอนนั้นผมก็ขายลอตเตอรี่ไปด้วยขายมิกเซอร์เนี่ยผมขายได้เดือนหนึ่งเนี่ย เกือบ200,000เลยเกิดคลิป 2.4 ล้านขึ้นมา
คือว่าคิดว่าถ้าตัวเองมีเงินทุนมีนายทุนให้
ครับ
เราจะสามารถไปหาสินค้าที่มาจากต่างประเทศแล้วเอา มาลงขายมาปักตะกร้าลงขายในช่องทางของเรา
ใช่มาทำ เองเลยผมจะออกไลฟ์สดขายเองทุกอย่างเลย
อ๋อ อ๋อเหมือนที่แบบอินฟลูเอนเซอร์ดังๆที่เขาขายของกันแบบนั้น
ใช่ใช่ครับ
ณตอนนั้นเรามีชุดความคิดแบบนั้น
ใช่ครับมันก็เลยเกิดคลิป 2.4 ล้านขึ้นมาแล้วก็เลยออกมาเป็นข่าวอย่างที่
อ่า อ่า
พูดมาเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับอืมตอนนั้นเป็นยังไงบ้างกระแสที่แบบเข้ามาแบบ
ตกใจ
ตกใจ
เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าวผมไม่เคยออกข่าวอะไรแบบนี้เลย
เออ
ตกใจแล้วก็ ไม่กี่ชั่วโมง ช่องอมรินทร์ทีวีก็
ครับ
มาถึงบ้านเลย
โอ้โห
แป๊บเดียวเขารู้ตำแหน่งรู้บ้านรู้
แป๊บเดียวใช่ไหม
แป๊บเดียวเลยถึงบ้าน
อืม
แล้วก็เขามาสัมภาษณ์ตอนนั้นผมยังตกใจอยู่ให้สัมภาษณ์ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอก
สัมภาษณ์ อ่า อ่า
อ่า
เพราะว่าเราก็ยังงงๆอยู่เพราะว่าเราก็ทำคลิปของเราไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นข่าวตอนนั้นอ่ะ
อ่าซึ่งมันเป็นไวรัลนะผมก็ได้ดูอยู่นะเป็นไวรัลแบบหนักมากคลิป
อ่า ครับ
2.4 เนี่ยแล้วพอ จากคลิป 2.4 นั้นน่ะ มันเกิด feedback อะไรกับตัวเองบ้างเพราะว่ามันเป็นข่าวดังมาก
มันทั้งถ้าว่าดีก็ดีถ้าว่าลบส่วนใหญ่มัน ผมน่ะทำหนังสั้นกับเด็กๆแล้ว
ครับ
พอมีข่าวเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เด็กๆก็หายไปเลย
ครับ
ไม่มาทำหนังสั้นไม่มาถ่ายคลิปด้วยเป็นอาทิตย์
อ๋อก็อาจจะเป็นด้วยกระแส ใช่ไหมครับเนาะ
ทีนี้บอก พ่อแม่เขาไม่ให้เข้ามาใกล้เลยครับ
อืม
แล้วก็มีหลายๆคนที่จะมอบโอกาสให้บางคนก็อยากจะให้แบบให้สินค้ามาแล้วก็ไปขายแล้วก็แบ่งกำไรกัน
อ่า อ๋อเขาเรียกว่าอะไรมีทั้งพลังลบมีทั้งโอกาสเข้ามาณตอนนั้น
ใช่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 ครับ
อ่า แล้วตอนนั้นพี่วินต้นเลือกแบบไหน
คือมันมี บุคคลหนึ่งที่แบบว่าผมเคยเห็นเขาในคลิปแล้วเขาอายุยังน้อย
อ่า
แล้วเขาสามารถสร้างเงินได้เป็นหลักร้อยล้านนะ
อืม อ๋อเรา
แล้วอายุเขาก็พอๆกันกับผม
อ๋อ
ผมก็เห็นว่าถ้าผมไปทำกับเขาเนี่ยผมพอที่จะมี ถามเขาได้ว่าเขา มาถึงจุดนี้ได้ยังไงแล้วพอถึงจุดนี้แล้วถึง100
อ๋อ
ล้านแล้วเนี่ย เขามีความรู้สึกยังไง ผมก็จะ
อ๋อ
ถามเขาแล้วคิดว่าเขาน่าจะให้คำตอบกับผมได้แล้วทำให้ผมเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้เร็ว
อืม โอ้ตอนแสดงว่าตอนนั้นน่ะคิดอยากมีเงินถึง100 ล้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
คือตอนนั้นน่ะเป้าใหญ่มาก เราเข้าไปหาเขาเองหรือว่าเขาติดต่อให้ไปร่วมงานด้วย
อ่าเขา คือพี่เขาติดต่อมาครับ
เขาติดต่อมาก็เลย
ติดต่อมาแล้วก็เดินทางมาหาที่บ้านเลย
อ๋อก็คือ
แต่ว่าคนที่ติดต่อมาน่ะหลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้เดินทางมาแบบนี้ไงแต่ว่ามีคนเดียวที่เดินทางมาผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปร่วมงานกับเขา
อ๋อ อ๋อก็เลยตัดสินใจไปร่วมงานกับพี่เขา
อ่า จริงๆอะใจผมเนี่ยคือต้องการเงินทุนที่จะนำสินค้าเข้ามาแล้วก็ลงทุนด้วยตัวเอง
ครับ อ่าครับ
แล้วก็ตอบแทนคนที่ลงทุน
อ่าเป็นผลเป็นกำไรอะไรก็ว่ากันไปถูกต้องไหมครับ
คนที่ให้เงินมา อ่า ครับใจตั้งใจแบบนั้น
ครับ
ในตอนแรก
เขาเดินทางมาหาใช่ไหมครับณตอนนั้น
ใช่ครับเดินทางมาหาเองเลย
แล้วก็ได้ร่วมงานกันถูกไหม
เขาก็ชวนบอกว่าตอนนี้กำลังทำโปรเจกต์หนึ่งอยู่
อ๋อ
ก็คุยกันประมาณเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะวันนั้น
อืม
ครับ แล้วก็ผมก็ตัดสินใจไปร่วมงานด้วย
ตัดสินใจเลย
ครับไปอยู่ที่นู่นเลยไปอยู่ที่บุรีรัมย์
ไปอยู่ที่นู่นเลยไปอยู่ที่บุรีรัมย์เลย
ครับ
จากขับวิน อยู่สมุทรปราการแล้วทำ TikTok ด้วย
ครับ
ตัดสินใจ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย
ครับขับมอเตอร์ไซค์ไปขึ้นไปเลย
อ่า แล้วตอนนั้นอ่ะแล้วตอนนั้นก็บ้านก็ยังอยู่
บ้านยังอยู่ยังไม่ได้ขายครับ
บ้านยังอยู่ยังไม่ได้ขายนะ
ตอนนั้นน่ะคุณแม่น่ะมาอยู่จังหวัดนครพนมแล้วครับตอนนั้นคุณพ่อก็ยังไม่ได้เสียนะน้องชายก็มาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัด
อ๋อก็คือคุณพ่อ
ที่จังหวัดนครพนม
อ๋อคุณพ่อคุณแม่กลับมาแล้ว
อ่าครับ
ก็คือเราอยู่บ้านอยู่ที่สมุทรปราการคนเดียว
ใช่ที่แรกคุณ คือผมจะอยู่บ้านหลังนั้นแหละคือจะเอาให้อยู่อ่ะไม่อยากขาย
ครับ อืม
ผมพยายามที่หาเงินมาทุกอย่างเพื่อที่จะเอาบ้านหลังนี้ให้อยู่
ครับ แล้วก็ได้มาร่วมงานกันเนาะ
กับบอสอ่า
กับผู้ใหญ่กับบอส
แล้วก็กับโค้ชเล
กับโค้ชเรนะครับความเป็นมายังไงเราถึงได้มีแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเอง
คนหนึ่ง คือระหว่างนั้นเนี่ย คือผมคิดไว้อยู่แล้วว่าผมอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองด้วย
อ่า
เออเพราะว่าเมื่อเราสร้างตัวเองขึ้นมาจนคนรู้จักแล้วเนี่ยเราควรจะมีสินค้าที่เป็นของเราเองที่
ครับ อ๋อ
FC เนี่ยอยากซื้อแบรนด์ของเราอยากซื้อตัวเรา
ครับ
นะครับ
ครับแล้วเรามีเงินทุนเท่าไหร่ที่จะทำแบรนด์แบรนด์หนึ่งทำแบรนด์แบรนด์หนึ่งอ่ะไม่ใช่แบบราคาบาทสองบาทนะ
ใช่ใช่มัน
อ่า เรามีทุนไปเท่าไหร่ณตอนนั้น
ตอนไปอยู่บุรีรัมย์ผมมีเงินอยู่มีทุนอยู่
ประมาณ
หลักหกหลักครับแต่ว่าผมเป็นหนี้ด้วยไงตอนนั้นน่ะ
อ๋อเป็นหนี้ด้วย
เอาหนี้นอกระบบมานอกระบบมา ของน้องชายด้วยอีก 200,000
โอ้
แล้วก็ ของ เพื่อนด้วยอีก70,000และของพี่สาวด้วยพี่สาวไม่ใช่พี่สาวผมนะแต่เป็นพี่คนแบบสนิทกันนะ
ครับ เหมือนรู้จักกันใช่ไหมครับ
70,000
70,000
แล้วก็มันหลายหลายหลายแผลหลายจุดอยู่ครับ
อ่า
อันนี้ขอไม่พูดหมดแล้วกันแล้วก็มีของธนาคารด้วย
มี คือเป็นหนี้ส่วนตัวก็เป็นหนี้ที่เราไปยืมเขามา
ใช่ใช่
อ่าณตอนนั้น
แล้วระหว่างที่ไปตรงนั้นน่ะผมก็มีเงินติดตัวประมาณเหลืออยู่อะประมาณเกือบประมาณ200,000
เหลือ200,000
แต่ว่ามัน
อ่า
ทุกเดือนเนี่ยผมต้องจ่าย ดอกเบี้ยเขาตลอดทีนี้พอไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันยังทำเงินได้ไม่ทัน
อ๋อ อืม
มันเลยแบบเงินที่มีอยู่มันก็จ่ายดอกเขาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
อ๋อระหว่างที่เราไปสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ย
มัน ใช่ครับหมด
เราก็ต้องจ่าย เขาก่อน
ใช่ใช่
เขาไว้ก่อน
ใช่ครับงวดรถ งวดรถบิ๊กไบค์เนี่ยก็ต้องจ่าย ทุกเดือน
บ้านล่ะ
บ้านก็ต้องจ่ายครับ
แล้วก็ต้องส่งงวดค่าที่เราไปยืมเข้ามาด้วย
ใช่ ใช่ผมก็ยื้อประทังไปได้ไม่แค่ไม่กี่เดือนเงินเกือบ200,000ละ
หมดไหม
หมดครับ
หมดเลยเหรอ
หมดแล้วก็ไม่ได้จ่ายธนาคารเลย
ไม่ได้จ่ายธนาคารเลย
แล้วก็พอตังค์หมดไม่ได้จ่ายธนาคารแล้วก็ไม่ได้จ่ายเพื่อนเลยผมก็เงียบไม่กล้ารับสายนะ
อืม
คือเอาไม่เคยเป็นที่ขนาดนี้อะนะ
อ่าคือผมคิดว่าณตอนนั้นก็เราไม่รู้จะจัดการยังไงกับชีวิตตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับเริ่ม มันเริ่มแบบเข้ามาในหัวมันจะเริ่มทำงานไม่ได้แล้วตอนนั้นนะผมไม่มีสมาธิทำงานแล้วใจผมเนี่ยมันไม่ได้แล้วแล้วก็
ครับ อ๋อ
คือมันเริ่มคิดมากแล้ว
คิดมากกับหนี้สินที่ลุงลังมา
อ่า ใช่ เริ่มมีสายเข้าแบบเยอะมาก
อืม ครับ
ทั้งธนาคาร ทั้งนอกระบบทั้งเพื่อนทั้งน้องอะไรแบบโอ้โหผม
อ๋อ อืมอืมอืม
เริ่มทำงานไม่ได้แล้วผมก็เลยแบบ
อืม
เงินก็หมดแหละ
หมดเลยเหรอ
เงินใช่เงินจะกินข้าวก็ยังไม่มีเลยครับ
ไอ้นี่เรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
อ่าแล้ว ยังไงต่อ
ก็บอสบางทีบอสก็ให้เงินกินข้าวผม
ครับ
500 1,000
อืมก็คือเราไปอยู่กับเขาไปอาศัยเขาอยู่เลย
ทีนี้ผมก็รู้สึกว่ามันรบกวนเกินไปแล้วก็ผมก็ไม่สร้างอะไรที่มันเกิดประโยชน์ให้กับทางบริษัทเขานะ
อ๋อ อืม
แล้วมันผมก็รู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ ไม่ไหวแล้วมันก็คิดว่าผมไปต่อไม่ได้แล้วผมก็เลยถอยออกมา
ครับ อืม
กลับมาอยู่บ้านจังหวัดสมุทรปราการ
ครับ